อะไรอ่ะ
พี่แบงค์มันเหมือนพี่ยายหนูทำอย่างนี้อีกแล้ว
กติกาแต่ละทีมจะต้องสลับกันทำท่าทางใบ้คำและตอบให้ได้ภายในหนึ่งนาที ทีมไหนได้คะแนนเยอะสุดจะเป็นผู้ชนะ แล้วทีมที่แพ้ต้องถูกลงโทษ
เชิญค่ะ
ว้าว
อ๋อนั่งบนโซฟา
นั่งบนโซฟาโอเค
กลัวมันดังอ่ะ
อืม
ได้ค่ะ
เอาให้ให้พี่ตั้งกับพี่แปมก่อนสรุปกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ๋อ
อ๋อโอเค
มันคือพี่แปมก็ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่พี่พัด พี่พัดกับพี่แปม
one two แฮะโอเค
เอ๊
เริ่มก่อน
จับเลยจ้ะ
แดง
มันเป็นหนึ่งคะแนน
อ๋อผมต้องยืนดูเหรออ๋อโอเคคือผมอ๋อคือผมไม่เลยเหรอพี่
อ๋อ เชี่ย
เดี๋ยวว่ากดเปิดผิดด้านไม่เห็นมาเลย
อ่าหนังหนัง สามพยางค์ หนังสามพยางค์เชี่ย The Matrix
ใช่ครับ
หุย
ว้าว
เย้
เก่งจังเลยอ่ะ ใครใบ้
ใครเล่นก่อนใครเล่นก่อน
ได้พี่ไปใบ้ก็ได้
อ่ะใครอ่ะ
เฮ้ย
เพลงนะคะ สองพยางค์ หยอกหยอก กังฟู ขี้แงห้า
โอ้โห
โอ้เราเราได้เพลงของ LUSS อะ
เฮ้ยเราเรามากับดวงอ่ะ
ใครเร็วกว่ากันคะเมื่อกี้
ดวงดีเหลือเกิน
ใครเร็วกว่ากันคะ อ้าวจริงเหรอ
ใช่หรอ ไม่
ไม่เป็นไรเอาใหิม่เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ไม่จร ง
แต่กูจะทวงทวงมึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออใจเย็นดิพี่ พี่พูดงี้ผมก็กลัวเลย
ไปไป โอ้โห
มันตื่นเต้น
ย
ยังไงพี่
งงละ
เร็ว
อ่าเป็นหนังนะ สามพยางค์สไปเดอร์แมน
เฮ้ยอันนี้ โอ้ยง่ายเกินอ่ะอันนี้ง่ายเกินอ่ะ
สไปเดอร์แมน
อ๋อมันคะแนนเดียว
อันที่เหลือต้องเป็นเพลงแน่เลยอ่ะ
ลองดูลองดู
ฉันฉันกลัว
หยิบเลย
เพลงยากเพลงยาก
ป้านให้อภัยพี่ด้วยนะ
อ่า อ๋อ
นับ อ๋อ
พี่แบงค์
เว้ยเออเออเออ อะไรอะ อะไรอะแมว cat woman The
เหมือนมากเลยพี่แป๊บ
Little My Little Mermaid อะไรอ่ะ What the Oh my god Lion King อะไรอ่ะ
พี่แป๊บมันเหมือนพี่อยากให้หนูทำอย่างนี้อีกแล้ว
อะไร อะไร
พี่
เอาพี่ยังไม่รู้อ่ะเอาพี่ยังไม่รู้เลย
อย่างเงี้ย
อะไรอ่ะแบทแมน
พูดอะไรไม่ได้
พี่ว่ายัง
อ๋อเอ้ย
อะไรอ่ะ
เอาแล้ว
จูราสิกพาร์ค
จูราสสิกพาร์ค
เอ้ย
แล้วก็อย่างเงี้ย
เอา
หล่อนทำอย่างเงี้ยแล้วคือตัวหล่อนมันเล็กๆอ่ะฉันก็คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบว่า
แมววะเออไม่รู้ว่าแมว
ไก่ปะไก่
น่ารักนึกออกปะ
โอ้ย เขาเขาแก้ตัว
ไปเลยค่ะ
มา โอเค
หนังหนัง สามพยางค์
โอ้ยได้เอากันดีวะอ่าอ่าอ่า
เชี่ย
ตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาละ
ล้มแล้วลุกล้มแล้วลุก
ไม่ใช่
อะไร
ลุกลุกลุก เออเออ
เออตอบไม่ได้ด้วยหนังนอกหนังนอก
อ่าโหยากจัดอะพี่
เออ
เอาแล้ว
พยางค์
อ่ะโอเคเดี๋ยวอีกรอบนึงนะ
เชี่ย
มัมมี่มัมมี่มัมมี่เปล่า
โอ้ย มันคานมันคาน อะไรคานวะ เอ้ย
ไม่ได้เหรอ ผมจะใบ้ยังไงดีวะเนี่ย
หนอนเปล่าหนอน
ชางชี่
เออ
ว้าย
ตาเราเนี่ยแหละรอบเนี้ยแหละ
ผมพยายามทำตัวเองให้เป็นรถแล้วขึ้นมาเป็นคนเป็น Transformer
อ๋อ เนี่ยโอเคโอเค
เอาจะใบ้ยังไงอะ Transformer
เออเออเออยากยาก
แต่ถ้าเราได้เป็นแบบ
ใบ้เป็นเออว่ะ
ประทานใช่ปะเราก็ทำเป็นรับประทาน
มันคิดไม่ออก
อืม
แหมพอมาเล่นปุ๊บมันคิดไม่ออกอะพี่
ทาน
พี่แปม
เอาแปมใช่ปะแปม
ใช่
เอาแล้วพี่
อ๋อ
หนัง กระเป๋ารัก
เอิม อืม
หัวใจ love กอด แฟน แฟนแฟนฉัน
ปั้นปั้นฉลาดแหละ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่ใบอะไรไม่รู้ เก่งมากค่ะ
เฮ้ย ไปแฟนฉันได้ไงวะ
เออ
นำแล้วนะ
เฮ้ยความวางหมู่บ้าน
อย่าขิงลูก
โอเค โอเค
ได้ได้ได้
กดดัน
ดูนะ ดูนะ
โหทานฟอร์เมอร์แม่ <laughs> ยากอยู่นะ
เอ้ย
โอ้
โอเค
โอเคครับหมดเพลง เอาแล้ว Cornboi เหรอพี่
ลืมลืมแป๊บนึง
รู้
หมด
ลืม
เลย
เวลาค่ะหมดเวลา
แป๊บนึงค่ะ อ่า
เออ
อ่ะ
มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว
เขียนเพลง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เรื่องราวที่เราเขียน
No
อุ้ย
จำไม่ได้เขาจำไม่ได้นั่นน่ะ
วงผมเหรอพี่เอาแล้ว เป็นเพียงเพราะ ไม่ใช่ เอาแล้ว
ใช่เปล่าไม่ใช่เพลงแกมั้งเราอะ
วจี ไม่ใช่ด้วย
มีคำว่าโพส
เฮ้ยพูดงี้ได้เหรอไม่ได้เหรอ
เฮ้ย เมื่อกี้พูดว่าโพสอิทเนี่ย ใช่ปะหายแล้ว
เอากูเขียน
ได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่อ้า
โอเค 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 โอเค
เอา
เล็ง
เนี่ย
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
เอาฟาวเหรอ
โอ้
พี่ฟังรู้สึกผิดเลย เอาละ
ลืมอีกแล้ว
ลืม
โปสการ์ด
โปสการ์ด
เออ
เออทำไมผมคิดไม่ได้วะ
ทำไมมันมีอีกแค่อันเดียวอ๋อพอเขาสองรอบแล้ว
มันเหลืออัน เฮ้ย
หน้าเปลี่ยนสี
ทำยังไงนะ
อืมอืม
โอ้ย
เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ reflection เออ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 
จะแม่กด
เออ
ไม่ใช่
เออมันชื่ออะไรนะ อะไรอะ ก็นั่นแหละ Little Mermaid อะ ไม่ไม่ใช่ด้วย ไม่ใช่ ครีบ no ขับรถอะไร
สามทองพี่เชื่อผม
อะไรอะ ว่ายมันว่ายเหรอ
ไม่ไม่ไหว
มัน มันเป็นกลมๆ มัน
ลมพัดลมพัด
รักมันเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษ อังกฤษ
อ่ะ
อะไร
อ่ะเลิกพูดสิ อะไร อะไรอีกเหรอ
เออเหรอ
อ้าวให้อีกเหรอ
ใช่ไททานิก
เอ้ยกูนึกว่าอลาดิน
รู้ได้ไงรู้
คิดว่าอะไร
เอาพี่อาลาดินเหรอ
โจทย์ใช่ปะ
นั่นเอา
เออว่ะ
อ่ะเนี่ยเรือ
อันนี้เป็นเรือ
อยู่ในเรืออันนี้ไม่ใช่เรือเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรือ
อันนี้ไม่ใช่เรือ
เรือ
ขอโทษ so sorry
อ๋อ อันนี้คือชีทำอันนี้ใช่ปะ
ใช่
อ๋อ มีฉันที่ยังตอบไม่ได้เลย
sorry เมื่อกี้คิดไม่ออกเหมือนกัน
เอาละ
เดี๋ยวพี่ใบให้
ได้
มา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 
มา ไม่กลัวอยู่แล้วเราอะ
อืม
อุ๊ยสบายสบายเลยชิบหายแล้วครับยังไงวะ
หนัง สี่พยางค์
อ่ะ
เอาอีกแล้ว
อีกแล้ว <laughs> มันคานอีกแล้วอ่ะ
รถรถรถ
หนอนหนอน
อ่า
มัดผม เอ้ย
ข้างหลังอย่าขิงได้ไหมคะ
ไม่ใช่รวบหัวหัวล้าน หัว เค้กอะไรวะหัวล้านขับรถไม่มี
อุ้ยใครจะไปรู้
เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่มันมันชัดอยู่
เรื่องอะไรวะ หนังดัง หนังดัง
มองไปไหนวะ
ยุคไหนวะยุคไหนวะ
หมดเวลายัง
ช่วงนี้อ่ะขับรถ หัวละ หัวล้าน
คืออะไรอะ
เนี่ยทำไม spoil อ่ะ
เฮ้ย
หายใจไม่ออก
อ่า
กูอาจจะไม่เคยดู
พี่เคยดู
จริงเหรอ
หัวล้านขับรถ
หัวล้านขับรถ
หัวล้านขับรถเพื่อเพื่อครอบครัว Family
อะไรวะ
for family เรื่องอะไร
Driver
หัวล้านขับรถเพื่อ
หัวร้าน
See you again เอาผมว่าเลย
ครอบครัว
See you again ของชาลี
อุ้
ไอ้
พุทธ
ย
วินดีเซลเหรอ
อ่าเหมือน
โอ้ย
โปสเตอร์เนี่ย
Fast and Furious
มา
Fast and Furious
โอ้โห Fast and Furious
สงสารพัดอ่ะเอาจริง
โอ้
ได้ไม่ใช่เหรอ
มันมัน fast มันก็วิ่งได้ว่า fast
อ๋อเออว่ะ วิ่งรอรอดูรอดูคนนี้ รอดูคนนี้
มาพี่แปมตามพี่แปมละ
จริงเหรอปั้นชนะอยู่แล้วเหรอ
อ้าวทีมเราชนะไปแล้วเหรอ อ้าวนี่หมดแล้วเหรอคะ
ลองลองลองมือสั่นเลยอ่ะ
เพราะว่าคุณพลาดห้าคะแนนไปไง
มือสั่นตื่นเต้น
อะไร
โอ้ยฉันฉันกลัวฉันกลัว
ลองออกเพลง สามพยางค์ เพลงของพัด
โอ้ ยมันไม่ได้ก้อนใบนี้
วงนาฬิกา นาฬิกา
กาตาย
เออ
นาฬิกาแห่งความหวัง ขอโทษเราไม่แน่ใจ
Fighter พี่ fighter
นาฬิกา
ทวนเข็ม
ทวนเข็มนาฬิกาเอ้ยอย่าหลอกดิ
ไดอารี่เปล่า
ในเมื่อวานเมื่อวาน วันก่อนเชี่ยอะไรวะ อะไรอะขอโทษ นาฬิกาตายนาฬิกาทราย นาฬิกา
กังฟูพี่เชื่อผม
นาฬิกา
เออ
เออ
เอ่อ <laughs> มันยากอะแม่
นาฬิกาไม่ย้อนเวลาย้อนเวลาไม่ย้อนมา
มันชนะอยู่แล้วไง
คืออะไรอ่ะ
คือ ใช่
ขอโทษ เราไม่รู้ว่าพี่ขอโทษเราขอโทษ
พี่ทายว่าช่วงเวลาเมื่อกี้
แต่ว่าพัดรู้ปะ
เออเออ
เรา
พัด
เออรู้
รู้ใช่ไหมพี่
รู้ปะ
รู้รู้
มาแบบนาฬิกามาละ
ถ้าโอเค
คนนี้มานาฬิกาตายอะไรก็ไม่รู้ มุ้งมิ้ง
ขอโทษขอโทษมาก
ถ้าชินกับชื่ออาจจะจำได้
โอ้โห
มันแย่มากเลยรู้ป่ะเราเคยกิน มันแย่
มันแย่เหรอพี่
ให้กำลังใจซะด้วย
ดื่มกันเลยเป็นช็อต
Cheers
Cheers
อย่า หนึ่งกรึบไปฮึบ
<coughs>
เห็นไหม ย้อนละย้อน
อุ้ยไม่มีผงเลย
ขนลุกขนลุกขนลุก ขนลุก โอ้
ขนลุกเลยเหรอ
ผมขอโทษทรานส์ฟอร์เมอร์ผมได้ไม่ดีเอง
ไม่เป็นไร
แล้วทำไมแกถึงต้องไปคลานอยู่บนพื้นเพื่อเป็นรถด้วยวะ
ผม เอาแล้วถ้าเป็นรถพี่พี่พี่ว่ายังไง
ไม่ นี่ไง
เออว่ะ
มันลงทุนลงไปคลานแบบว่า ไม่แล้วถ้าจะเป็นเรือเงี้ยทุกคนจะทำยังไง ไม่ใช่อย่างนี้เหรอไม่มีใครเรียนแบบนี้มาเหรอ
เรือ
เนี่ย
เอออันนี้ก็ได้
อืม
โอ้จริงด้วย
เออ
ไอ้
เอออันนี้ง่ายกว่า
แต่ไททานิกมัน
ก็มันอย่างน้อยก็ได้
เออแต่มันก็เรือจริงเชี่ย
keyword ว่าเป็นเรือไงพี่
คิดไม่ทันอ่ะ
อันนี้ก็คือ
แต่พี่พี่โอเคไหมเนี่ย
โอเคโอเค กูเย็นไปหมดเลย
เย็นเย็นทั้งตัว
เย้
เย้
สนุกมาก